Have made some new friends แปลว่าอะไรลูก I have made some new friends แปลว่าฉันได้เพื่อนใหม่ครับ made แปลว่าทำ some แปลว่าบ้าง new แปลว่าใหม่ friend แปลว่าเพื่อน ฉันได้ทำเพื่อนใหม่บางคนนั่น แปลว่า อย่าแปลว่าฉันได้ทำนะ แปลเอาใจความก็คือฉันได้เพื่อนใหม่นั่นเองนะครับ นี่คือสำนวนภาษาอังกฤษ อย่าแปลว่าฉันได้ทำเพื่อนนะเสร็จเลยนะครับ คนละความหมายกันเลย
นะครับนะ คนไหนที่จบป .5 แล้วก็ลองมาอ่านมาดูที่คุณครูสอนไปก่อนได้เลยนะครับคำสั่งนะครับก็คือว่า listen นะครับให้ฟัง and และ match ให้จับคู่นะครับ สวัสดีนะครับลูกอมรเทพพรหมเพชรนะครับนะคุณครูจำได้ครับอยู่โรงเรียนมสววัดควร then และแล้วนะครับให้ make a sentence นะครับให้ทำประโยค นั่นก็คือให้ฟังนะครับ ให้จับคู่แล้วก็ให้แต่งประโยค ดังนั้นเราต้องมาฟังคลิปเสียงก่อนครับ ถึงจะแต่งประโยคได้จับคู่ได้ มาฟังคลิปเสียงข้างล่างนี้นะครับ แล้วคุณครูก็เขียนนะครับคลิปให้ด้วยแล้วนะครับว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับนะ
Students' Book, Unit 3, Lesson 2. Exercise 3. Listen and match, then make sentences.
Where were you last week?
I was at the aquarium with my family.
Did you have a good time?
Yes, I did. I had a great time there.
What did you do?
I played with the fish in the touch tank. Then I watched the sharks. They were frightening. Look! This is a picture of a shark. Its teeth are sharp.
What did you do after that?
I watched the diver. He played with the fish. I watched him for 20 minutes. After that, I watched the starfish, stingrays, jellyfish, and the seahorses at the coral reef.
What did you like best at the aquarium?
I liked the coral reef best. It was beautiful and many small fish lived there.
โอเคนะครับนะคุณครูแปลให้แล้ว แต่ก็มาแปลกันสดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ สนทนาระหว่าง A กับ B หรือว่าผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ A บอกว่า where were you last week นะครับ แปลว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคุณอยู่ที่ไหนนะครับนะ you แปลว่าคุณนะครับ were แปลว่าอยู่นะครับ where แปลว่าที่ไหน last week เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว I was นะครับ แปลว่าฉันอยู่ at the aquarium นะครับ ฉันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ with กับ my family กับครอบครัวของฉัน Did you have a good time นะครับ you คุณ have a good time have เรามี a good time เราเวลาที่ดีๆ ใช่หรือไม่นะครับ Yes, I did ใช่เลย I had a great time there ฉันมีช่วงเวลาดีๆที่นั่นนะอย่างยิ่งเลยนะครับ A ก็เลยว่า What did you do แล้วเธอไปทำอะไรที่นั่นล่ะ I play with the fish นะครับ ฉันไปเล่นกับปลานะครับ in the touch tank touch แปลว่าสัมผัสแปลว่าแตะนะครับ tank ก็คือ tank นั่นนะครับนะถังก็ได้นะครับ หรือว่าอ่างเลี้ยงปลาใหญ่ ๆ นะครับ ที่เป็นกระจกแก้วเราสามารถที่จะสัมผัสกับปลาได้ประมาณนั้นนะครับ <coughs> Then แล้วนะครับ I watched the shark ฉันไปดูปลาฉลามด้วย They were frightening นะครับ มันน่ากลัวเหลือเกิน Look ดูนี่สิ ฉันถ่ายภาพมานะครับ This is a picture of a shark นี่คือรูปภาพปลาฉลามนะครับนะ Its teeth are sharp นะครับ ฟันของมันช่างแหลมคมเหลือเกิน A ก็เลยถามต่อว่า What did you do after that แล้วหลังจากนั้นเธอทำอะไรต่อนะครับ B ก็บอก I watched the diver แล้วฉันก็ไปดูนักประดาน้ำนะครับนะ He play with the fish ซึ่งเขาว่ายน้ำเล่นกับปลานะครับ I watch him for 20 minutes ฉันดูเขาอยู่นะครับประมาณ 20 นาที After that หลังจากนั้นนะครับ I watched the starfish ฉันไปดูปลาดาว ฉันไปดู stingrays นะครับ ปลากระเบน jellyfish นะครับ แมงกระพรุน and the seahorse และก็ม้าน้ำ at the coral reef ซึ่งอยู่ในแนวปะการัง A ก็เลยถามต่อ What did you like best at the aquarium นะครับ ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนี้คุณชอบอะไรมากที่สุดนะครับ B ก็เลยตอบว่า I like the coral reef best ฉันชอบแนวปะการังมากที่สุด It was beautiful มันสวยงามเหลือเกิน and many small fish live there และก็ปลาตัวเล็กๆ ชอบไปอาศัยอยู่ที่นั่น คุณครูอาจจะแปลให้ไวนิดหนึ่งนะครับนะ เพราะสรุปคลิปเสียงนะครับแต่ลูกเรียนไปเรื่อยๆ ก็จะทราบดีนะครับนะว่าศัพท์ไหนแปลว่าอะไรบ้างนะครับนะตอนนี้คุณครูอาจจะแปลให้เร็วนิดหนึ่งและแล้วเมื่อเราทราบเนื้อเรื่องที่สองคนที่คุยกันเราก็มาทำแบบฝึกหัดตรงนี้กันนะครับนะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า Jack and his family visited แจ็คและครอบครัวนั้นไปเที่ยวที่ไหนมาครับผม visited เป็นช่องสองนะครับ ก็ตอบข้อ 4 นะครับ ไปเที่ยว the aquarium นะครับ ไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำข้อสองครับ Jack play with the fish นะครับแจ็คไปเล่นกับปลานะครับ เล่นกับปลาที่ไหนครับ เล่นกับปลา at the นะครับ coral reef นะครับ ปลาที่อยู่ในแนวปะการัง ข้อที่3ครับ Jack watch นะครับแจ็คได้ดูอะไรครับแจ็คได้ดูข้อ D นะครับก็คือ the sharks นะครับได้ดูปลาฉลามนะครับหลายตัวนะครับนะ ข้อที่4ครับ the diver play นะครับนักประดาน้ำหรือนักดำน้ำเล่นกับอะไรนะครับข้อที่4ก็จะคู่ข้อ E ครับ เล่น with the fish นะครับเล่นกับปลานะครับนะและข้อที่5ข้อสุดท้ายก็คือ the starfish ปลาดาว the jellyfish นะครับแมงกะพรุน and the seals ม้าน้ำนั้น were นะครับอยู่ที่ไหนก็ข้อ A นะครับ were in the touch tank นะครับอยู่ใน touch tank นะครับทับศัพท์ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ จบนะ ทีนี้มาตอบคำถามกันอีกมาเรียงประโยคกันอีกนะครับนะเขาบอกว่ามาแต่งประโยคด้วย ก็แต่งเป็น Jack and his family visited the aquarium นะครับ ก็คือแจ็คและครอบครัวของเขานั้นได้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแจ็คนะครับ play แปลว่าเล่นนะครับ with แปลว่ากับ the fish ปลานะครับ in ใน the touch tank นะครับ ก็ทับศัพท์ไปเลย ข้อที่3นะครับแจ็คนะครับ watch นะครับดู the sharks นะครับเติม s ดูปลาฉลามหลายตัว The diver นะครับนักประดาน้ำหรือนักดำน้ำ play นะครับเล่น with กับ the fish ปลา The starfish นะครับปลาดาว The jellyfish นะครับแมงกะพรุน and และ the seals นะครับม้าน้ำ were อยู่นะครับ at ที่ the coral reef แนวปะการังนะครับ นะ โอเคนะครับ เป็นอันว่าหน้าที่ 37 คุณครูก็จบนะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.